ข้อมูลให้นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เราจะได้ยินหมายเลขสายด่วนต่างๆ ใช่ไหมคะที่เราได้ยินเนาะได้ยินจนงงเลย ไม่รู้ว่าสายด่วนอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าที่กรมการแพทย์ของเราก็จะมีหนึ่งหกหกแปด เคยได้ยินเนาะหนึ่งหก
ครับท่านผู้ชมผมประกาศิตจาก whatcar ครับ วันนี้นะครับเราได้มาร่วมกิจกรรมทำ จิตอาสากับ Mini Thailand แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับ ทีมจิตอาสาทุกท่านนะครับที่กรมการแพทย์ แล้วหลังจากนี้เราก็จะทำการนำกล่องยาเวชภัณฑ์ต่างๆจากกรมการแพทย์เนี่ยไปส่งกับผู้ป่วยโควิดที่อยู่ที่บ้านซึ่งผู้ป่วยโควิดที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเขาก็จะโทรมาที่หนึ่งหกหกแปดมาขอความช่วยเหลือจากกรมการแพทย์แล้วก็จัดสรรยาแล้วก็จัดหาเตียงตามเคสนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ย ทางกรมการแพทย์เนี่ยก็ นำยาเนี่ยไปส่งกับผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวก่อนนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะขับรถ Mini ที่เป็นรุ่นไฟฟ้าเนี่ยไปส่ง ที่บ้านของผู้ป่วย แล้วเดี๋ยวเราติดตามกันครับว่า กิจกรรมในครั้งเนี้ย มีอะไรกันบ้างแล้วมีความท้าทายอะไรกันบ้างแต่ สิ่งที่ผมรู้สึกว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดี ดีมากสำหรับ จิตอาสาที่อยากจะมาช่วยเหลือกรมการแพทย์คือ มารับยาเวชภัณฑ์ไปส่งให้ถึงบ้านผู้ป่วยที่ รอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้านเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถ Mini E แล้วนะครับเป็น Mini ไฟฟ้าเราก็เตรียมพร้อมที่จะออกไปทำภารกิจคือไปส่งเวชภัณฑ์จากกรมการแพทย์ไปถึงบ้านผู้ป่วยที่เขาลงทะเบียนกับกรมการแพทย์ไว้เป็น I I Home Solution นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงบริเวณที่อยู่ของผู้ป่วยนะครับที่เขาอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับก็คือพักรักษาอยู่ที่บ้าน ซึ่งผมก็ได้ลงไป ยื่นส่ง กล่องยาให้กับผู้ป่วยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือว่าเราจากการที่เราได้เห็นหน้าของ ผู้ป่วยเนี่ย ก็เขารู้สึกดีใจมาก ซึ่งเราก็รู้สึกปลื้มปลื้มใจอะฮะว่าเออเราได้ทำความดีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับที่ช่วยเหลือ สังคมแล้วก็ผู้ป่วยแล้วก็อยากจะสื่อสารออกไปว่าการที่เรามาเป็นอาสาในวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ผมหรือว่าทาง Mini ประเทศไทยจัดงานนี้ขึ้นมาเท่านั้นแต่เรายังสามารถที่จะยื่นความประสงค์เป็น สมัครอาสากับกรมการแพทย์ได้นะครับโดยที่ทุกคนก็จะต้องจะไปเป็นอาสามีข้อกำหนดอะไรบ้างแล้วก็เดินทางเข้าไปเพื่อที่จะไปรับกล่องยานะครับแล้วก็มาส่งกับผู้ป่วยที่เขารักษาตัวอยู่ที่บ้านครับแล้ววันนี้เราก็รู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ